สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้ FC ทางบ้านคอมเมนต์มาว่าอยากทราบว่าจะซื้อที่แปลงเล็กเต็งหนึ่งดี หรือที่แปลงใหญ่ๆทำเลรองดี ในมูลค่าเท่ากัน อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรนะคะ เราจะใช้ประโยชน์อะไร อย่างเช่นเต็งหนึ่งเนี่ย เต็งหนึ่งเนี่ยไร่ละ5ล้าน10ล้านเนี่ยเราทำอะไร ทำอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมคอนโดหรู คุ้ม ไร่ละ10ล้าน20ล้านไร่เดียว ทำคอนโดหรู ขายได้เป็นร้อยร้อยล้าน ยูนิคแล้วเท่าไหร่กี่ยูนิคนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้คิดที่จะทำธุรกิจแบบนี้ เพราะธุรกิจแบบนี้มันไม่ได้ทำกันง่ายๆ คอนโดหรูแต่ละหลังที่ขึ้นมาเนี่ยหุ้นส่วน 5-10 คน หุ้นส่วนกระทั่งที่ดินขึ้นไปเลย ถ้าเราไม่รู้เราทำไม่เป็นเนี่ย มีโอกาสเสี่ยงสูง แต่ถ้าเรามีความสามารถด้านไหน หรือเราคิดจะทำกำไรในด้านที่เราถนัด อย่างเช่นเราถนัดที่จะไปทำ จัดสรร หรือแบ่งขาย เราก็ไปซื้อแปลงใหญ่ๆ แปลงใหญ่ๆ สมมุติ50ล้าน เราอาจจะซื้อถึง50ไร่หรือ100ไร่ เราก็สามารถที่จะมาแบ่งขาย ซอยขายเป็น10ไร่ เป็น5ไร่ล็อกละ หรือเราจะทำจัดสรรขนาดใหญ่ จัดสรรที่ดินเปล่าหมู่บ้านจัดสรร เห็นไหมคะ มันแล้วแต่ประโยชน์การใช้งานค่ะ ไม่มีใครตอบได้ว่าอันไหนดีกว่าอันไหน มันขึ้นอยู่กับประโยชน์การใช้งานว่าเราจะทำอะไร นะคะ อย่างเราเนี่ยเราถนัดด้านนี้เราก็ทำด้านนี้ เราถนัดด้านนี้เราก็ทำด้านนี้ เพราะเราเนี่ย ไม่แต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในทุกๆด้านหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องรู้ รู้ลึกรู้จริงอย่างที่ คนโบราณก็พูดนะคะรู้ลึกรู้จริงกัดไม่ปล่อยแบบเนี้ย นะคะ บุญนำค้าที่ดินก็ไม่ได้เรียนจบสูง จบแค่อนุปริญญาการตลาด เด็กอาชีวะการตลาด นะคะ ความรู้ก็ จากประสบการณ์ล้วนๆเลย นะคะ ที่เจอมาเนี่ยแต่บุญนำค้าที่ดินเนี่ยเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับ ที่ดิน โดยเฉพาะที่ดินเปล่าเนี่ยมันทำกำไรให้เราได้จริงๆเพราะเราชอบ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรเนี่ย เริ่มต้นจากความชอบก็ถือว่าดีค่ะ ถ้าเริ่มต้นจากความชอบเนี่ยทำแล้วไม่เครียดทำแล้วไม่เหนื่อย อย่างพี่นำเนี่ย บางทีตากแดดทั้งวันเลย ถมที่เราก็ต้องคุม นะคะ เราถมแบบฉีกบิลเนี่ยเราก็ต้องคุม ฉีกตั๋วเราก็ต้องคุม ถมแบบไหนถมประมาณไหนเราก็ต้องคุม ถึงเราไม่คุมตลอด24เราก็ต้องวิ่งรถมาดู นะคะ ถ้าเราถนัดเนี่ยเราจะไม่เหนื่อย เพราะฉะนั้น ที่ดินตรงไหนก็ดีหมดนะคะ อยู่ที่ว่าเราสามารถทำประโยชน์แปลงไหนได้สูงสุด ได้สูงสุด ทำเงินให้เราได้มากสุด นะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ย เศรษฐีเสี่ยใหญ่ๆเนี่ยเขาซื้อที่แปลงใหญ่ๆติดถนนไว้ทำธุรกิจไว้ทำโรงงาน ห้างสรรพสินค้าพวกนี้เขามีความสามารถ เขาซื้อที 40-50 ล้านอย่างว่าเนี่ยค่ะทำโรงงานทำอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ว่าถ้าเราหนึ่งเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้เราก็มีความรู้ทางด้านไหนเราก็ต้องไปทำด้านนั้น อย่างบุญนำค้าที่ดินก็มีความรู้ทางด้านนี้ทำที่ดินแบ่งขายทำที่ดินจัดสรรเนี่ยอาศัยเดินตามผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็ก เดินตามเจ้าของหมู่บ้านมานะคะเจ้าของหมู่บ้าน นะคะไม่ใช่เจ้าของหมู่บ้าน อะไรเจ้าของหมู่บ้านในจังหวัดฉะเชิงเทราเรานี่แหละ เดินตามเขาได้ มีประสบการณ์ ได้รู้นะคะคลิปนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ